สวัสดีค่ะวันนี้ยายแววจะไปเที่ยวกว้านพะเยาจ้ะ ไปเบิ่งอ่า เขาเฮ็ด สงกรานต์อ่ะมันจะมีงานทุกปีแล้วจ้ะแต่ปีเนี้ยเขาจะมีอุโมงค์น้ำจ้ะ
อุโมงค์
หรือจังใดบ่ฮู้ลองไปเบิ่งกันจ้ะ
เตรียมพร้อม
เตรียมตัวออกเดินทางได้ เตรียมพร้อมจ้ะ พาไปเปลี่ยนน้ำ สวัสดีค่ะวันนี้ยายแววสิไปเที่ยวกว้านพะเยาเด้อจ้ะอ่าได้ยินข่าวว่าเขามีอุโมงค์น้ำหรือมื้อแลงสิมีคอนเสิร์ตหรือจังใดนี่ละ ลองไปเบิ่งห้องเบิ่งกัน เพราะว่าไปทุกปีจ้ะสงกรานต์ อ่าเขาจะจัดอยู่กว้านพะเยาจ้า เตรียมตัวออกเดินทางนะคะ ไปไปได้ค่ะ ยายแววมาฮอดอ่ากว้านแล้ว เลาะกว้านแถวแถวกว้านนี่บ่ค่อยมีคนเดินจ้ะปีนี้ หรือข้างหน้าสิเป็นจังใดบ่ฮู้
บอกเขามากันตอนมื้อแลงมีคอนเสิร์ต
อืม อ่าคอนเสิร์ตมื้อแลงแต่ช่วงนี้ก็ เป็นรถ เป็นรถเอ่อ แล่นกันแถวในกว้านนี่จ้ะ <laughs> มันเขาฉีดน้ำ ข้างขวาก็จะเป็นขายของค่ะ
กำลังเริ่มกำลังเริ่มเข้า
กำลังเริ่มตั้งจัดตั้งของกัน กี่โมงนี่
สิบเอ็ดโมงไป
สิบเอ็ดโมงปลายละ ข้างหน้าก็จะประมาณเนี้ยจ้ะ ปัดน้ำฝนนะคุณลูก
บ่แม่ต้องกดโฟกัสก่อน
มันก็ต้องแตะน้ำ
สิละโคตรเท่าเนาะ มีวัยรุ่นมีวัยรุ่นผู้เดียวนะจ้ามื้อนี้
แค่มันว่าได้ ได้โฟกัส
นอกนั้นมีแต่เด็กน้อย
แค่มัน แค่มันโฟกัสแต่ไม่ได้กดโฟกัส ที่จริงกระจกว่าเป็นอย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวพูดละ เดี๋ยวรอบหน้ามื้ออื่นมื้อฮือเฮามาเดี๋ยวเอาเส้หลังรถพาเด็กน้อยมา
อืม
แมวไทยคอต่อขอใจด้วย
เอา เอาถังมึงคอเล่นน้ำ <laughs>
สูบตรงจาก
สูบตรงจากไอ้ว่านเนี่ยจ้ะ เออล้างรถให้พร้อมเอาพัก คุณ
กดไงอะเนี่ย
โอ้
โอ้
เอาหดได้หดมามา
รับ
โหขนาด
หดได้
กดกันเอง
หดกันเอง ง่ายนี่เก็บนาซับ ถ้าที่น้ำเย็นนี่ในถังมัน
เย็นกะ
บอในถังกันเนี่ยถ้าที่ใช้น้ำแข็ง
อืม ใส่น้ำแข็งบางคนเขาก็ใส่น้ำแข็งในถัง
มันผูกมันผูกหน่อยอยู่เนาะมือนมือหือ
เอามื่อคือว่าสิไปเชียงราย
มือหือก็ได้
ใส่ไปเล่นเจียงไฮ้ก็ได้ว่ะ
ปาด
ป้าดไก่โหดนะ
ใจเมื่อยนะ
หนาแหล่เบิดกันนี่
หนาว
<laughs> คนเดียว
นัดมูไว้เจ เดินเล่นกะ
ไม่ได้นัดใครไว้ นะโอ้ยว่ะ
ม่วนอยู่เด้ม่วนอยู่เด้ค่ะ
เดี๋ยวเจอ
ม่วนอยู่ในรถ
เดี๋ยวเจอเขาเอาน้ำแข็งใส่หลังกระบะมา
บางบักน้องนี่
แจถังแล้วก็เอาน้ำฮดหมูเหี่ยวใส่หันน้องเอานะ
อ่าแสทางเหี่ยวใส่พ่อบ่
น้ำแข็งยังมีขาย
พุ่น ไปสองคนนี่
รถจอดเบิร์ด
เอาถืออันเทอันสาดเขาก็บ่ถือ
โอ้น้ำเย็น
โอ้ยล้างรถให้พร้อมพุ่น
เอะ
เราอยากเอาไทยอันทำคอนเทนต์ที่ต้องซื้อ เอส ยี่สิบสี่
นี่
ซาซู เอส ยี่สิบสี่ กล่องยังคือ สายคอนเทนต์ต้อง
เอาเหมืองน้อยๆนั่นเอาเหมืองน้อยๆ ไอ้ยาไอ้ยา
เฮ้ยน้ำเย็น
นี่ใครแน่เนี่ยสายน้อยจังแส
พอน้อยว่าน้อยนั่นสั่นยองยองกัน
อืม
ตีนประสีดแล้ว
เออ
เออเออเออเนี่ยเตียนสีดมาแล้ว เล่นเบิดมืออยู่นะจะเศร้าเลยนะ
ปืนน้อยเนี่ย
สาวจีและคนนี้
เต้น
เต้นละตึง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 จักว่าหนาวจักว่ามวน
หนาว สั่นยองยองกัน
อ่ะทางข้างสองข้าง ข้างทั้งพี่ก็จะเป็น ขายอุปกรณ์ เล่นสงกรานต์แล้วก็มีดินสอพองน้ำ สาวน้อยสาวน้อยสาวจีคนนี้เป็นใคร
โอ้โห ซ้ำมาเดินในเขาบนน้ำเลย
คุณนางสงกรานต์พี่น้อง
ไทยลง ติ๊กต็อก หน่อยนะ
นี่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  ลงหน่อยนี่
วัยรุ่นวัยรุ่น
สาวน้อยสาวจีวัยรุ่น
ไว้เล่น
วัยรุ่นเด็กติก สาวน้อยเล่นน้ำตากแดด ไอ้ว่ากว้านพะเยาพี่น้อง สาวจีสาวน้อย
ตอนนั้นเขาจอดทางไหนพุ่นน้องพี่เตยเนาะ
พ่อแม่เขาจอดทางกลาง หลังพ่อคุณนั่นน่ะแล้วไปจอดบ้านไข่ก็
สุปี สงสัยตอนบ่ายก็จะเดินกันไง
ไม่ว่า สาวน้อย
ช่วงเช้านี้
บิกินี่
อืม
แกงสับปะรดเขาใส่เสียสับปะรดซื้อเด้อพี่น้อง ขายอย่างเนี้ยวะเนี่ย
ขายผลไม้
ขายผลไม้
มีหมวกด้วย หมวกใส
หมวกไฟ
กูเปียอยู่ดีเนาะ
ห่อนหัวอีกต่างหากเพราะว่าเป็นพลาสติก
สาวน้อย สาวน้อยป้าแป้ง แกงสับปะรดและปืนฉีดน้ำ จิ๊ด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 
เขาซื้อเราต้องซื้อเป็นสีดำแบบนี้ละ
ไหน
แบบชาร์จแบตนะ
อ๋อ
เอาน้ำใส่เต็มถังละอ่ะใส่น้ำแข็งพร้อม
เออน้ำแข็งเต็มลังกระบะเลยอ่ะ
มันแข็งนะ
ปัดอีกปัดอีกมัน นี่นี่ข้างหน้าน้ำแข็งใส่รถ
ป้าอีนอนี่คุกไง
พี่น้องจ้า มันมีจ้า มันตัวเอาอย่างนี้มาหดน้ำเนี่ย
เฉย
ตัวอะไรเรามาหดหดน้ำค่อย
สองศพก็จะกี่บาท
กวาน
กวนพะเยาแหล่งชีวิต
กวานพะเยาแหล่งชีวิต
สามสิบ
ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงบวงสรวงพ่อขุนงามเมือง งามลือเรื่องดอยบุษราคัม
งาม งามหรือเลี่ยง
ของของทุ่งรองท้องเป็นอย่าง
ของทุ่งลงท้องเป็นอะไรอย่างไร
แล้วนี่เป็นอย่างก็
แอลวัยรุ่นเจ้าของไปแอลวัยรุ่นคือกันดิ นอ มองสายยางสีตุ้งนะแต่ละคน บักคักอันที่เป็นสีสันอยู่ท้ายรถนั่นเป็นดินสอพองนะคะ อ่า เป็นสีเป็นสี
เนี่ยเริ่มเริ่ม
ลงจากรถเล่นน้ำยายแววมาเติมพลังร้าน อ่าแสงแสงเพียนข้าวซอยจ้ะ เป็นร้านเก่าแก่ของ พะเยาจ้ะ มาต้องได้กินค่ะ ยายแววกินข้าวซอยเนื้อ หน้าตาก็จะประมาณนี้เขาใส่กะทิสด จะกินยัง
กินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยว เจ้าอ้วนไปสั่งหมูสะเต๊ะ
อ๋อมีอยู่เตะ
มีอยู่ ร้านเนี่ยจะอร่อยมาเด้อค่ะกินข้าวซอยน้ำกันได้ไปเที่ยวเล่นน้ำ
เข้าไปแบบ
นี่จ้ะ สะเต๊ะ ก๋วยเตี๋ยว คนหลายหลายพี่น้อง นี่โชคดีมีโต๊ะนั่ง อ่ายายแวมพามากันมาจอดรถแล้วก็เดินเอาจ้ะ ช่วงนี้เขาจะเดินกันเล่นน้ำกัน แถวนี้แหละ อ่ะเด็กๆจะซื้อของกัน กล้องอาจจะบ่ชัดแน่เด้อจ้าเพราะว่าถ่ายในไอ เอาปอก กันน้ำใส่แล้วก็ถ่าย ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ สองสาวได้คู่คนละแกนแล้วไปกันนะพี่ พร้อมลุย พร้อมลุยค่ะพร้อมลุย นี่นี่เตย เตยพี่เด้ เออฮะนะ อ่ะแม่เตย มีอ่าอุโมงค์เปิด น้ำจ้ะ ตอกเขาเฮ็ดตอกเปิดน้ำเติมน้ำได้ มาเด้อค่ะมวนมวน <laughs> ละลายแป้งละ ไปเล่น เล่นห่มพุ่นดีกะ พุ่นไหนไปห่มพุ่นไหน จ้ะ
มาจะเอาถูออกมาทำไม ไม่ต้องมาถูออกมายืนอยู่เลย เออเนี่ยพอน้ำมันล้าง
เอ๊ะ
ต้องเอาของมาแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าได้ไปใส่เหี้ย
ยังมาทันได้ไปใส่เที่ยมึงเปียกแล้ว
เปียกหมดหรอก
แว่นตาแว่นตาบ่เห็นหู
ตื่นเลยนะ
จนสุดพุ่นเลยจ้าพี่น้อง กระมวลอีกอย่าง มาเด้อค่ะมาเล่นน้ำมวนๆน้ำกันที่กวานพะเยานะคะ
มาไปพร้อมเป็นลูกตอก
ปลาไปเตยกัน เอ๊ะปลาบางอดีบางงามไหม
มันมาแล้ว
เออปลาเองแล้ว อีให้ปลาให้
ด่ากะด่าลูกกับแม่
มึงดูมึงมันดูมึงมันดูมึงมันมึงมันมึงมัน ว่าหดคนอื่นมาหดมึงมาหดแต่แม่อยู่นี่ อ่ะ
เขาพี่หาคนอื่นเขา
<laughs> ยายแววใส่เคสโทรศัพท์แบบกันน้ำนะจ้าไอ้ก็จะไม่ค่อยชัดปันไดภาพขอโทษขออภัยนั่นด้วยค่ะ เอาขอโทษขออภัยอีกรอบนึงกัน คุณมึงดู คนเริ่มมาแล้วจ้ะ คุณคุณคุณ ไปเลย อย่าเปียกไปเลย <laughs> คุณนะไปหาปลาแป้ง <laughs> ไปลูบหน้าเขาคุณนะ รดน้ำหน่อยค่ะรดน้ำหน่อยค่ะรดน้ำหน่อยนะคะ รดน้ำหน่อยนะคะ ไปพี่น้องเล่นน้องกัน
ตีเติมสี่รอบเออเติมสี่รอบ
อะไร
ร้อยหกสิบบาทเบียร์ refill
เออเจ้าแม่
ต้องกินฟรีถัง
<laughs> สี่ทางสามพ้นสู่กินได้อยู่ดอกไป ตึกละแม่กะขับรถแห่ละ คุณคนเริ่มหลายแล้วจ้ะไปมา กินนะกินข้าวซอยเติมพลังแล้ว เอาไปปะแป้งปะแป้ง
แลลุคืนแห่งจันทร์เพ็ญแจ่มฟ้า
ขบวน
ณ ทิศพายัพเบื้องบน พลันปรากฏร่างเทพหนึ่ง ล่องลอยตามพระเจ้า
นางสงกรานต์ค่ะ
รัศมีประเวศพราวพราย ม่านหมอกพันธุมาดล เสียงเพลงแก้วแผ่ส่องกังวาน
นางสงกรานต์โดนน้ำรถ หนึ่งขบวนแรกผ่าน
ร่างเทพนั้น ช่างงามเหลือ รัศมีเลื่อนสุดนครส่องแววพราว
กำลังสนุกค่ะ คนเริ่มเยอะแล้ว นู่นสุดเลย นางสงกรานต์กับมาแล้วสองขบวน ขบวนนี่บ่มาว่ะ
ลำโพงเหมือนรู้
ขบวน ลำโพงโดนน้ำ จ้ะ เบิ่งกัน ขบวนกำลังแห่ ภาพอาจจะบ่ชัดแน่เด้อค่ะ อ่า เป็นน้ำ พี่น้องจ๋า ตามนี่แล้วเนาะ <laughs> เพราะมันเป็นอุโมงค์น้ำจ้ะ โอ้นี่ก็ขบวนกองยาว เบื้องหน้าโครงการ มาค่ะมาค่ะมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่พะเยาด้วยกันนะคะ จ้านี่จะมาถึงอ่าพ่อขุนงามเมืองแล้วจ้ะ ไปหาความเด็กจ้ะ เอ่อ มื้อแลงจะมีคอนเสิร์ต
ตอนเย็นมีคอนเสิร์ตเออ
คอนเสิร์ตตอนเย็นค่ะ แต่ยายแววคงไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตหรอกจะไปเต้นรำวงบ้านเรา <laughs> อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาสนิทกันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า เชิญชวนมาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ เกียด ฮอตยอดแล้ว